สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mocha พาทัวร์ EP 2 นะครับ วันนี้เกาหลีมีอัปเดตนะครับ EP 2 ก็เลยมาไวกว่าที่คิดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมนูสุดปังที่เพิ่งอัพมานะครับ อันนี้หลายคนเห็นแล้ว EP ที่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะต้องเปลี่ยนบิวเองนะ เราก็กดตั้งไว้เลย เราตั้งอะไรไว้ที่ Alternate E เนี่ย อันที่ 1 อันที่ 2 เนี่ย คือเราไม่ต้องมากดก่อนที่เราจะเข้าด่านอีกแล้ว ก็คือเราเซตไว้ได้เลยว่าด่านเนี้ยเราใช้บิว1ไปลง Guardian ใช้บิว2อย่างเงี้ย คือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจแต่คนที่แบบเล่นหลายๆบิวเนี่ยจะเข้าใจดีว่าอันเนี้ยมันทำให้ชีวิตเนี้ยสบายขึ้นมากนะครับถัดไปนะครับคืออันนี้นะฮะเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะการที่คุณกดย่อยแล้วมันกดตกลงให้เองอ่ะจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แต่สำหรับคนที่เล่นมานานมากอย่างผมเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะคือมันทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะเวลาได้อันเนี้ยมาคิดดูดิว่าวันหนึ่งอะคุณต้องย่อยของกี่ครั้งแล้วคุณมีกี่ตัวที่ Chaos ที่คุณต้องลงอะแล้วคุณต้องมากดตกลงอะแล้วผมเล่นมาแบบ6เดือน9เดือนแล้วอะที่มันต้องมานั่งกดย่อยแล้วกดตกลงอะคือโคตรดีมากเลยอันนี้ถัดไปนะครับเป็นของที่แจกมาแรกนะครับก็เป็นของที่ไว้ในบ้านนะครับเนี่ยตั้งสวยๆอันนี้เป็นเปลี่ยนหน้าตาตัวละครนะครับนี้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยอันนี้เปลี่ยนฟ้า132อันหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่านี่สำคัญยังไงแต่อันนี้คือเขาแจกเยอะมากนะคือทั้งหมดเนี่ยผมขออันเดียวก็ได้ผมขอไอ้เหรียญฟ้าเนี่ยคืออันนี้มันมีมูลค่ามหาศาลสุดๆเลยประดับแดง1ชิ้นเนี่ยใช้25อันนะก็คือทั้งตัว5ชิ้นเนี่ยก็คือ125อันผมทำตัวใหม่ได้ตัวหนึ่งเลยเยอะมากนะครับการ์ดทองครับ EXP การ์ดนะครับอันนี้เป็นเพลงเดี๋ยวผมจะพูดในที่ต่อไปนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ขี่ครับสัตว์ขี่เป็นบอร์ดสวยๆนะชอบมากแม่งฟุ้งฟิ้งน่ารักดีนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะแล้วก็ costume ตัวละครนะครับก็คือเป็นกล่องที่เลือกได้เดี๋ยวผมจะเลือกแมวใส่แว่นเนี่ยนะให้ตัว Holy Knight ผมใส่นี่ก็เป็นหน้าตาของทั้งหมดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับที่เขาแจกครับอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับตัวเล็กๆที่มันวิ่งตามเราเนี่ยก็คือโอ้โหฟุ้งฟิ้งน่ารักมากคือใครได้แบบนี้ก็ไม่น่าน้อยใจแล้วแหละคือเขาแจกได้ดีอ่ะผมจะเลือกตัวขวาบนนะตัวขวาบนเนี่ยที่มันเป็นสีรุ้งเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนสีได้นะเหมือนกับชุดโมโกโกะ costume นะแล้วของเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันชื่อแปลว่าออโรรามันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับของแจกก็แจกแพ็คเลือกการ์ดทองด้วยนะอันนี้ผมเพิ่งเห็นโอ้โคตรใจดีอ่ะแล้วก็ของนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับผมจะเอาตัวนี้ไหม นี่นะครับผมจะเอาตัวนี้นะลองดูสีมันนะมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยนะตัวอื่นเนี่ยไม่มีนะครับมันจะเป็นสีของมันเหมือนเดิมเอ้ยนี่อันนี้ก็เปลี่ยนสีนะครับ เป็นออโรราครับแบบเปลี่ยนทั้งตัวนะครับอันนี้เป็นแบบเปลี่ยนเป็นลายทางนะครับ ตัวอื่นก็น่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งวิ้งนะครับ ถัดไปครับก็สโนว์บอร์ดนะครับ นี่ครับสโนว์บอร์ดสัตว์ขี่นะครับ เห็นนะเปลี่ยนสีฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นโลกหมุน ที่เขาแจกมานะครับ มันโคตรใหญ่เลย หรือตัวมันเตี้ยก็ไม่รู้นะ ก็น่ารักดีครับ สายตกแต่งบ้านน่าจะชอบนะ ถัดไปนะครับ เป็นฟีเจอร์เพลงนะครับ คือ เขาให้เครื่องเล่นเพลงมาเนี่ย แล้วเราสามารถเปิดเพลงอื่นได้นะที่อยู่ในบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ดูครับ เราเปลี่ยนเพลงได้ครับ นะครับ ครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ก็มี NPC ที่ผมก็ใช้เวลาอยู่กับมันแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะ กว่าจะรู้ว่าคืออะไรก็คือ NPC ขายเพลงนั่นเองนะ คือเราลงอะไรมาเนี่ยครับ เบียร์คิดมีตัวตลกนะ ผมลงตัวมันลงอะไรผ่านแล้วมันก็จะซื้อได้นะ เนี่ยมีเอาไปชุด มีอากอสนะครับ มีเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยผมเนี่ยครับ ได้มาก็กดใช้ครับ เพลงตัวตลกครับ ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าชอบเพลงที่ไหนกันบ้างนะ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเพลงเมืองเฟตันนะ แล้วก็เพลงของเนเรียผับนะฮะ ที่อยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่สเติร์นนะ อัลเดนไท ที่ผับที่เนเรียอยู่เนี่ย ลองไปฟังนะ ผมชอบเพลงนี้มากเลย มันชิลดีนะ แล้วก็เพลงของเกาะดุกกี้นะ มันปั่นดีอะตอนที่เราไล่ตีดุกกี้อะไหนใครชอบเพลงอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์ให้ผมดูบ้างว่าชอบอะไรกันบ้าง อันนี้นะครับผมจะหาตีจ้างอากอสให้ดูนะครับ ว่าเวลาเซิร์ฟเวอร์เกาหลีหาตีจ้างเนี่ยทำยังไง อย่างแรกนะครับ ก็พิมพ์ชื่อเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ก๊อปจาก Notepad มานะครับ ก็ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ พอได้ตี้ก็กดขอเข้าไปครับเนี่ยครับ แล้วเราก็ก๊อปชื่อนะครับของหัวหน้าปาร์ตี้เนี่ย แล้วก็โอนตังค์ให้เขานะครับ แล้วก็พิมพ์11ครับ บอกว่าเนี่ยเราโอนแล้วนะ อันนี้ก็พิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะ เราก็อยู่เฉยๆไว้ครับ เพราะว่าเราโอนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่นะครับไอ้ประโยคนี้น่าจะหมายความว่าให้โอนให้หัวหน้าปาร์ตี้นะครับ เฟสที่2เนี่ยมันต้องแยกกันนะครับ ก็คือแต่ละตี้ก็โอนให้หัวตี้ตัวเองนะครับ ธรรมเนียมเขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเขาก็พาเราลงดันครับ นี่นะครับ เราถอดของด้วยนะ เราจะได้ตายเร็วๆนะครับ ก็คือแบกจริงๆอ่ะ แบกแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ เนี่ยคนแบกก็ยืนรอความตายอยู่ตรงนี้แหละ นะครับสำหรับสาย Reflux Hybrid นะครับ อันนี้คนที่แบกอยู่นะครับ เกียร์เขาสูงครับ เนี่ยก็ตีกัน2คนนะ เนี่ยนะเป็นวาลอดกับ Sorcerer นะครับถามว่าทำไมเขามาแบกกันนะครับก็คือคนที่เกียร์สูงแล้วเนี่ยดันต่ำๆเขาไม่ได้เงินใช่ไหม แต่ว่าการที่เขามาทำแบบเนี้ยเขาเป็นการหารายได้เสริมเขารับคนละ 3,000 ใช่ไหมวัวฮาร์ดหรือว่าเบียร์คิดฮาร์ดเนี่ยเขาได้ 4,500 ก็คือเขาก็ได้เงินเสริมนะต่ออาทิตย์เนี่ย 3,000 ก็เป็นข้อดีของการเล่น DPS ที่เกียร์สูงแล้วนะครับก็คือสามารถมาทำแบกหาเงินเสริมได้นะครับส่วนคนที่มาจ้างแบกเนี่ยได้อะไรเนี่ยนะครับแบกจนจบดันนะครับตีกัน2คนเนี่ยคนที่จบดันเนี่ย เงินเนี่ยได้ 1,600 ใช่ไหมครับแต่ว่าค่าแบกเนี่ยก็คือ 1,100 เท่ากับว่าผมกำไร600โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยไม่ต้องมีเกียร์ก็ลงได้เนี่ยนะครับก็เป็นการลงดันแบบสบายๆปกติเนี่ยเวลาขึ้น tier 3คุณต้องทำของม่วงแล้วก็เป็นของทองใช่ไหมก็คือของส้มเนี่ยเพื่อที่จะลงอากอสแล้วก็ไปทำของแดงที่1415แต่ว่าการที่จ้างเนี่ยผมไม่ได้ทำของอะไรเลยโดยที่ผมจะไปเปลี่ยนของทีเดียว1415เนี่ยนะครับก็คือผมจ้างอากอสจนได้อากอสครบตัวผมตีขึ้นให้เป็นบวก15แล้วผมก็เปลี่ยนของในทั้งตัวเปลี่ยนประดับทั้งตัวก็คือเป็นการประหยัดค่าทำประดับไปนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็นชุดแมวใส่แว่นนะครับกับน้องที่เปลี่ยนสีได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ